โอดปีดปาดโปดสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ มาเบิ่งดอกกระเจียวของอีแม่เฒ่ามื้อนี้ครับ อีแม่เฒ่าเราขายดอกกระเจียวให้จานร้อยเพราะว่าพี่น้องสั่งมาหลายมื้อนี้ดอกกระเจียวหลายแห้ง นะครับมาเป็นภูเขาเหลากาเลยครับดอกกระเจียว สบายดียามมื้อเช้าคือเก่าคือเดิมครับตลาดริมโขง อาหารป่าเหมือนเดิมวันนี้จานร้อยมาเอาดอกกระเจียวนำแม่เฒ่านะครับเดี๋ยวให้คุณป้าเฮ็ดให้ก่อน แล้วก็เอาอึ่งแห้งนำแม่เฒ่านำนะครับเพิ่นเตรียมไว้ให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำบายดียามมื้อเช้าครับอีแม่ครับ เนี่ย ลูกเขยสวัสดีแม่เฒ่า
แม่เฒ่าสวัสดีลูก
ครับขอบพระคุณครับนี่ครับพี่น้องอึ่งแหงมัดบักใหญ่แล้วพี่น้องเด้อนี่เอา ตามเมนูตามออเดอร์ครับอึ่งแหง เดี๋ยวคุณลูกไปรอก็เด้อคุณแม่เด้อ
จ้าจ้า
ครับผมได้อีหยังแน่มื้อนี้มาเบิ่งนำกันพี่น้องครับ ว่าอาจารย์ร้อยสิมีหยังฝากพี่ตอนน้องพี่น้องเพิ่นสั่งหยังมาแน่นะครับหนึ่งอึ่งแหง สองดอกกระเจียวนะครับอ่ะไปมาเดี๋ยวไปรอเอาเมนูค่อยมาดู นี่ครับออเดอร์เพียบเลย อ้าวมาหอดปลาย้อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยปลาย้อนก็มีในออเดอร์อยู่ครับพี่น้องครับปลาแห้งปลาย้อน มื้อนี้เอา20ไม้ครับ โอ้20มัดบ่แม่น20ไม้แม่20มัดครับปลาแห้งปลาย้อนปลาน้ำโขง20มัดแล้วก็เห็ดเพาะ เอาเห็ดเพาะซอยจัก5 โลอ้าว5 โลนะครับซอยกันซอยกัน นะครับคุณแม่ปลาแดกนำด้วยแม่เด้อ ปลาแดกตอนใหญ่ๆ2 กระปุกอีแม่ ปลาแดก2 กระปุกนี่ปลาแดกปลาร้าตัวใหญ่ๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยซูมกันเห็นครับพี่น้อง ปลาร้าตัวใหญ่ๆ กระปุกหนึ่งประมาณ4 โลพี่น้องครับนะ ประมาณ4 โลนะครับปุกหนึ่งนะครับ ปลาร้าปุกใหญ่ๆวันนี้เอา2 ปุกนะครับ แล้วก็ปลายอน20 มัด นะครับก็ใส่เอาใส่ตัวใหญ่ๆในเด้อแม่เด้อ ครับพี่น้องคนสั่งมาว่าเอาตัวใหญ่มาสั่นเพิ่นว่า นี่ครับหอมๆนะครับพี่น้องปลาใหม่ๆนะเห็ดเพาะ5 โล ทางนี้ว่าให้มาซอยนะก็เลยสิมาทางนี้จัก2 โลเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก็เด้อแม่เด้อครับ เอาทางนี้ว่าให้ซอยแน่ว่าสั่นเอา2 โลเนาะทางนี้เนาะ จัดให้แน่สั่นนะใหม่ๆอ่อนๆพี่น้องเอ้ยงามๆโอ้นี่จัดให้สดๆเลยครับพี่น้องครับเอาอีกโลนึงซอยกันไปบอกเจ้าเอื้อนข่อย แม่ค้าผู้น่ารักแม่ค้าผู้น่ารักเอื้อนใส่หมื้อนี้มาซอยข่อยแหน่จานร้อยว่าซั่นว่าจักเราเป็นหยังจังให้ข่อยมาซอยซั่นเด้ มาฮอดบัดบ่เป็นหยัง มาฮอดบัดบ่เป็นหยังซื่อๆอยู่นี่แหมเอา จ้า แม่ค้าผ้าปิดจมูกกับบ่ใส่ว่าซั่นหรือมันยังเศร้าอยู่ติสวยจังน้อยยังใส่บ่
จ้ากำลังกินข้าวแล้ว
โอ้จ้าจ้าจ้าเอาอนุโลมบ่ซั่น
หอยหน้าบ่มีออเดอร์บ่อ้าย
ปาดนี่แหม่อีหยังกันนี่เฮ็ดไผเนี่ย เห็ดไผน่ะ เห็ดใครเห็ดใครมางามแต่พี่น้องเอ้ยอย่าไปปิ้งตำเจียวเนี่ย อุ้ยบ่มีในออเดอร์ครับเห็ดไข่มานี่ครับบ่มีในออเดอร์เด้อ แต่ว่าเขียดแหงมีอยู่เขียดแหงเลยเบิ่งเขียดแหงก่อน
เด้นี่ไปเบิ่งยังไง
จ้าจ้านี่ล่ะสิไปเบิ่งน้ำเจ้านั่นล่ะ เอาไปกินนี่ก็เด้อ นี่เขียดแหงเห็นแล้วพี่น้องครับเขียดแหงครับเขียดอีโมอย่างดีพี่น้องสั่งมาเมื่อคืนนี่มีหาเจ้า เอาหาถุงครับแม่ค่ะ5 ถุงนะครับเดี๋ยวใส่ถุงให้เลยนะครับเดี๋ยวกลับมาเอา เขียดแหงครับพี่น้องครับนี่ครับเนี่ย แพ็คหนึ่งมีประมาณ5-6 ไม้6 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 ไม้เนาะ
สามมัดค่ะ
โอ้ยมีแต่แม่ไข่ด้วยนี่เขียดแม่ไข่พี่น้องครับนี่เบิ้งไข่ๆนะครับพี่น้อง เขียดแม่ไข่เอาหาถุงจ้า นี่เขียดแหงหาถุงนะครับพี่น้องครับเขียดอีโมอย่างดี ไปเดี๋ยวรอต่อเดี๋ยวกลับมาเอาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยย่างมาทางนี้มาเห็นเห็ดละโงกพี่น้องครับป๊าดมางามแต่บัดนี้เห็ดละโงกก็มีเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอาลองถามมาพี่น้องลองถามมานะครับ เห็ดละโงกนะครับผม เป็นกองจุนพูนจินพีนอยู่นี่เห็ดละโงกขาวอย่างดี <coughs> มาแล้วเห็ดละโงกฮอดแล้วฮอดแล้ว มีเห็ดละโงกด้วย มาฮอดแม่เป้งครับพี่น้องครับอันนี้แม่เป้งนี่ครับขัวใหม่ๆจากหม้อเลยใส่บังดูอีแม่เบิ้งน้ำเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้ยขัวเต็มหม้อเอเลยเลย
หมดหม้อเลย
เอาให้คุณลูกเด้อ
ครับ
ทั้งหมด12 กองนะครับวันนี้คุณลูกเอาด้วยนะครับช่วยคุณแม่12 กองใส่หัวเสียงไข่พร้อมพี่น้องนี่
ครับ
โอ้ยนี่กับแม่น เนี่ยทั้งแมงแข้ง ทั้งแม่เป้งแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ขัวครับตัวนี้ขัวแล้วนะครับตัวนี้ขัวแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย แม่เป้งแม่เป้งเด้อโอ้หัวเสียงไข่แม่หอมๆเลย พร้อมรับประทานพี่น้องเอาไปหอดหักบักพริกแห้งนำซะเลย นี่ครับแม่เป้ง นะครับกองบักไงกองจูนพูนพี่น้องเอ้ยเนี่ย จัดไปมื้อนี้12 กองครับมื้อนี้ออเดอร์แม่เป้งเขาหลาย นะครับขอบพระคุณแฟนคลับ FC นะครับที่สั่งแม่เป้งมานะครับแต่ก็ลูกสิไปหาอึ่งมาเด้อบัดนี้เด้อ มีเอื้อยทั้งขอนแก่นเพิ่นสั่งอึ่งมาเพิ่นจะได้อึ่งสดเสียจังไดส่งจังไดซะเด้ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับคุณแม่ฝากเลยแม่เด้อ12 กองทั้งหมดเนาะครับ ก่อนสิไปเบิ่งอึ่งพี่น้องเบิ่งอันนี้ก่อนครับพี่น้องครับนี่ครับจักจั่น จักจั่นขัวพี่น้องครับมีแต่ตัวแม่ก้นแหลมๆนี่ครับจักจั่นพี่น้องเอ้ย ป๊าดจักจั่นขัวก็มีมานี่ วันนี้มีจักจั่นขัวด้วยนะครับผม ป๊าดคุณแม่ว่าซีมเบิ่งก็ได้ว่าซั่นคุณแม่ว่า อ๋อตาสวรรค์ครับพี่น้องจักจั่นขัวปิดปีกอย่างดีครับพี่น้องครับงามงาม แม่แข้งก็งามมีแต่ตัวแม่เนาะครับเนาะนี่โอ้แน่นอนแน่นอนจักจั่นขัว อ่ะไปเบิ่งอึ่งบัดนี้ เดี๋ยวฝากไว้ก็ได้แม่เด้อนะครับเอาครับ นี่ครับพี่น้องมาเห็นอึ่งแล้วบัดนี้อึ่งเผาเบิดแล้วครับย่ามนี่เหลือแต่อึ่งอย่างแต่ว่า เอื้อยผู้เพิ่นสั่งอยู่ขอนแก่นเพิ่นว่าเอาเลยว่าซั่นนะครับพี่น้องครับเอาแล้วอึ่งให้เล่าก่อน2 ถุงครับผม จัดไปเลยครับ
เฮ็ดเผิงเด้
เห็ดเผึ่งก็มีนะพี่น้องเด้อเห็ดเผึ่งก็มีกบแห้งก็มี
กบแหงกบแหง
มีเบิดเนาะครับเนาะนี่กบแห้งครับพี่น้องครับงามๆเลย กบแห้ง เขียดแห้ง เห็ดหยังก่อนเห็ด
เฮ็ดเผิงท่าม
เผิงเนาะเห็ดตีนเตาเห็ดเผิงเห็ดนี่หยังก็เจ้าเนาะเห็ดเผิงท่ามเห็ดเผิงท่ามเห็ดตับเต่านั่นนะครับผม
เผิงท่ามเผิงตับเต่า
มีเบิดอ่ะเดี๋ยวอึ่งก่อนครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเนาะแม่เนาะครับเดี๋ยวคุณลูกจะมาจ่ายตังค์นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องรอเอาอีหยังอีกก่อนนะครับ
เอ้บักห้อยหน้าว่าวันนี้
หอยหน้าก็มีนี่คือกันนะครับหอยขี้กระต่ายบ้านเราน้อยนา น้อยนาของแท้เดี๋ยวคุณลูกกลับมาเด้อไปทางพุ่นอีกก่อนนะครับ นี่มาเห็นอึ่งอีกแล้วครับถุงหนึ่งอ้าวพอดีครบ ขออนุญาตเอาน้ำคุณแม่เฒ่านี่ละแม่เอาอีกเด้อนี่เอารวมน้ำมูมันนะครับแม่ เห็ดขมครับพี่น้องมาเห็ดขม เห็ดขมจักสองถาดนะครับ เอาถาดอ่อนๆนะครับเด้อส่งทางไก่ยัน มันก็สิบ่เปื่อยดอกเนาะแม่เนาะ ครับผมเอา เพิ่นว่าบ่เป็นหยังเอาสองถาดโอเค thank you เอาไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะ โอ้ยเห็ดเผิงจะแม่นคักมองนี่แม่โอ้ยแม่เฒ่าแม่ป้าดเห็ดเผิงเป็นจังได๋มาคักแท้ โอ้ยมางามแท้แม่เนาะอ่อนๆเนาะเอาพี่น้องผู้ใดจะได้สั่งมาเด้อเห็ดเผิงก็มีนะครับบ่ต้องห่วงครับจานรวยจัดให้เบิดนี่ก็แม่น นี่ก็แม่นเห็ดเผิงบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ นั่นเห็นบ่ใส่ละแมงแข้งได้แล้วเนาะแมงแข้งทั้งนี้อ้าวแมงแข้งกำลังจัดให้ วันนี้มีแมงแคงมาสองกรอง นะครับ โอ้ยแมงแคงหน่อย นี่ดอกกระเจียวแล้วเนาะป้าเนาะ แล้วครับดอกกระเจียวพี่น้อง วันนี้มีออเดอร์ ดอกกระเจียวมีเห็ดขม มีแมงกี้นูนมีอึ่งแห้ง แล้วก็มีปลาร้า นะครับปลาร้าแล้วก็แมงแข้ง ดอกกระเจียวปลาย่อน นะครับอึ่งสด อึ่งสดเอื่อยแล้วว่าให้มักเกลือไปเลยนะครับพี่น้องครับพอสิลองเบิ่งนะครับว่าสิส่งจังไหนมื้อนี้อึ่งสดนะครับพี่น้อง อ่ะนี่คือของที่เฮาได้มื้อนี้ ดอกกระเจียวกะหกเจ้าหกมัด แปดแปดนั่น <laughs> ผมลงนี่เลยแปดเจ้าแปดเจ้า นะแม่งจีนู่นกะโอ้แต่มันตัวไหนเจ้าแน่นะครับเขียนมาบอกหลายหนึ่ง ญาติหลงญาติลืมนะครับพี่น้องครับนี่ เขียนเอานะครับพี่น้องเนี่ย นี่นะครับอ่ะนี่เห็ดขมนะครับเจ้าหนึ่งมีเห็ดขมนะครับมานี่ วันนี้ไม่มีน้ำผึ้งเนาะโอเค นะนี่คือตลาดของป่านะครับ มันนี่กับมาแต่เช้าพี่น้องเอ้ยมันนี่นะครับ ของกับหลายอยู่ นะครับแต่ว่าช่วงบ่ายก็สิว่าอีก โอ้ยสวรรค์เทศเผิงแม่เฒ่านี่แหละเป็นสวรรค์แห้งมีแต่ดอกแข็งๆงามๆพี่น้องเอ้ยนี่ ดอกแข็งๆใหญ่ๆงามๆนะครับนี่เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง สวรรค์หลายสวรรค์หลายแม่นเห็ดผึ้งนี่แหละกับดอกกระเจียวครับย่ามนี่จะเป็นสวรรค์แห้ง นะครับ เห็ดขมก็มีแล้วเพิ่นว่า โอ้ยหวกก็มีตัวนี้หวกกบอย่างดี โคนเป็นเข่งเลยครับ นี่นะครับเอาทางนั้นคือสิแล้วละบาดนี่สิได้ขออนุญาตเดินทางเมื่อเฮ็ด อยู่บ้านนะครับเห็ดเพาะ ก็สิให้คุณแม่ เห็ดเพาะจักโลก็มานี่โอ้เห็ดเพาะ7 โลครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าอยู่พุ่นนะครับเพิ่นมัดให้แล้ว เห็ดเพาะทั้งหมด7 โลวันนี้สิให้คุณแม่ล้าง แล้วก็หนึ่งนะครับหนึ่งแล้วจังสิได้แพ็คกล่องนะครับพี่น้องนั่นคือเห็ดเพาะนะครับ กันสั่งสดบ่ได้ส่งสดบ่ได้มันสิ เป็นแนวอื่นก่อนเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยสิหนึ่งให้นะครับ อ้าวลองเบิ่งอันอึ่งสดมื้อนี้สิเป็นจังไดนะครับเอื้ออยู่ขอนแก่นเพิ่นอยากได้ เอาไปต้มนะครับแต่ว่าเป็นอึ่งยางนะครับอุ้ยแม่ได้หยังมานะแม่นั่น อุ้ยปลาย้อน สดๆปลาย้อนสดๆคุณแม่ได้มา ปลาน้ำโขง อ่ะไปเอาของมาดิพี่น้องเมื่อเฮาบัดนี้ แล้วล่ะเนาะครับเนาะบัดนี้เนาะสิได้เมื่อแล้วเด้อเสร็จแล้วของผมเฮ็ดหัวผมโอ้โอเคครับ มาเดี๋ยวสิจ่ายเงินได้บาทนี่ ครบแล้วนะครับนั่นคือปลายอนแล้วก็เห็ดเผาะนะครับผมปลาแดกเนาะแม่เนาะสองปุกเนาะโอเคครับผมอ่ะ เดินทางได้บาทเดินทางเร็ว นี่มีแต่ของงามๆพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย ใหม่ๆสดๆสวยๆอ้าวโง่มาทางนี้บัดนี้มาเบิ่งเห็ดไข่ปิดท้ายอีกจังหน่อยหนึ่งก่อนสิเมื่อ เห็ดไข่มีสองถาดพี่น้องเอ้ยได้แล้วเนาะของหอยเนาะเขียดครับอันนั้นเนาะ โอเคเขียดแห้ง เดี๋ยวมาค่อยมาจ่ายตังค์อีกแป๊บหนึ่งขนของขึ้นรถก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันสีสวยนะครับเดี๋ยวคุณแม่สีทาสวยมาแดดจะร้อนนะครับผม อ้าวขออนุญาตบัดนี้เมื่อก็เด้อ นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเฮ็ดของส่งให้พี่น้องก่อนบัดนี้ครับสำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับผม